แมกนีเซียมไม่ใช่ว่าจะกินแมกนีเซียมอะไรก็ได้เหมือนกันหมด แมกนีเซียมมีหลายรูปแบบและแต่ละแบบประโยชน์ก็ต่างกันด้วย หลายคนเลือกกินแมกนีเซียมเพราะนอนไม่หลับซึ่งรูปแบบที่ดีที่สุด และมีงานวิจัยรองรับคือแมกนีเซียมบิสไกลซิเนตลดเครียดคิดมากวิตกกังวล ยืนยันด้วยงานวิจัยว่าช่วยให้อาการซึมเศร้าดีขึ้นภายใน 7 วันสำหรับวัยทำงานมนุษย์ออฟฟิศนั่งทั้งวันก็ปวดหลังคอบ่าไหล่สรรหาท่านวดเท่าไหร่ก็ยังไม่หาย ต้องรู้จักแมกนีเซียมอีกรูปแบบหนึ่งคือแมกนีเซียมมาเลตที่มีงานวิจัยเด่นสุดๆ เรื่องลดปวดกล้ามเนื้อ หรือใครที่เวลานอนชอบเป็นตะคริวกระตุกสะดุ้งตื่นนึกว่าฝันร้าย แต่จริงๆเป็นหนึ่งในอาการขาดแมกนีเซียม พูดให้เข้าใจง่ายๆ ร่างกายมันกำลังส่งสัญญาณเรียกร้องหาแมกนีเซียมกลีเซอโรฟอสเฟตเพราะกล้ามเนื้อของเราหดเกร็งจนมันกระตุกนั่นเอง แถมยังมีงานวิจัยเด่นๆอีกว่าเก่งเรื่องการซ่อมแซมกระดูกไม่เปราะแตกหักง่าย และเป็นตัวช่วยดูดซึมแคลเซียมเข้ากระดูกได้ดี ทีนี้ก็ไม่ต้องกังวลแล้วว่าแคลเซียมมันจะไปเกาะอยู่ที่หลอดเลือดให้อุดตันตีบเสี่ยงโรคตามมาโดยไม่รู้ตัว และที่หลายคนยังไม่รู้คือมีแมกนีเซียมอีกรูปแบบหนึ่งที่ช่วยลดระดับน้ำตาลสะสมในเลือดลดความดันได้ตามงานวิจัยนั่นคือแมกนีเซียมซิเตรตหมายความว่าก็ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดภาวะอ้วนโรคเบาหวานหัวใจหลอดเลือดสมองได้ และจะดีมากขึ้นอีกถ้าทานคู่กับแมกนีเซียมอะมิโนเอซิดคีเลตชื่ออาจจะยาวจำก็ยากแต่แมกนีเซียมรูปแบบนี้จะช่วยส่งเสริมการทำงานของหลอดเลือดที่มันอยู่ทั่วร่างกายเรานี่แหละ รู้ขนาดนี้แล้วยังไงต่อ เพราะปัญหาคือเราจะหาแมกนีเซียมที่มีครบทั้งหมดนี้มาจากไหน จะให้หาซื้อทานแยกก็ไม่มีใครทำแน่ แต่ตอนนี้แมกนีเซียมออร์แกนิกที่ดีที่สุด 5 รูปแบบมีรวมไว้แล้วใน MAG5 by เภสัชกร X คุ้มมากในเม็ดเดียว ครบจบประโยชน์ตั้งแต่ต้นคลิปและ MAG5 ยังใช้เทคโนโลยีเพิ่มการดูดซึม เพื่อให้ร่างกายดูดซึมได้ดียิ่งขึ้น แมกนีเซียมรูปแบบออร์แกนิก อ่อนโยนต่อกระเพาะอาหาร แมกนีเซียมต้อง MAG5 มั่นใจได้เลยเพราะเภสัชกร X เลือกให้แล้ว โปรสุดคุ้มเมื่อซื้อเซ็ต3กล่องแถมฟรี 1 กล่อง ราคา 2,070 บาท สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ทักแชทปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้เลย ส่งด่วนส่งฟรี ส่งตรงจากบริษัททุกออเดอร์